ก็เนี่ยอยากจะรู้ว่าพี่เนี่ยเรียนวิศวะมาถูกไหมคะแต่ว่าคือพี่มาทำสายกินเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีความ contrast
เออเออเออ
พ่อแม่พี่ว่าไหมคะ
อย่าเรียกว่าว่าแล้วกันเรียกว่าไม่คุยกับพี่เลยแล้วกันตอนแรก
โอ้เจ็บ
<laughs> เออ
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะ ให้แบบเป็นเพจที่แบบโตขนาดนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวัยรุ่นเงินล้าน
รายการที่จะพาทุกคนไปเรียนวิชาที่โรงเรียนไหนก็ไม่มีสอนค่ะ ลาเต้อกไก่ยังต้องมีคนหมัก อกหักก็เลยต้องมีคนใหม่
ไอก็มีไอก็มี เบื่อหมูเบื่อไก่อะเบื่อไปเลย แต่อย่าเบื่อหนูนะ
โอ้ย
เขิน
ไอก็ไม่ยอม เผ็ดยิ่งกว่ากะเพรา ก็คนที่อยู่ตรงหน้าเรา นี่แหละ โอ้ยิ่งพูดยิ่งหิวเนาะ
แล้วพอหิว
นึกถึงเพจหนึ่งอ๋อก็คือเพจ StarvingTime นั่นเอง เพจที่มีคน follow มากกว่า 5 ล้านอีกอะและวันนี้นะคะ คุณครูที่จะมาสอนเราเป็นใคร
เป็นเจ้าของเพจ StarvingTime นะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้เห็นเพจเขาแล้วเปิดซอง
เริ่มนะ มีความเป็นนักมายากล <laughs> และวันนี้คุณครูของเราก็คือ
อาจารย์ไมเคิลเกษมศักดิ์ศิริรัตน์
อุ้ยตื่นเต้นนะอยากไปเจอแล้วอะไปเจอไหม
ทุกคนพร้อมกันหรือยัง พร้อมไหม
พร้อมมาก พร้อมยิ่งกว่าพร้อม
งั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย Let's go
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
พี่ไมค์
ะ
ับ
หนูเกรซี่นะคะ
ลาเต้ค่ะ
โอเคพี่ไมเคิลนะครับ
เป็น FC พี่ไมเคิลมาก
<laughs> เป็น FC เหมือนกันค่ะ
ติดตามเพจ StarvingTime ทุกเพจเลย
จริงเหรอ โอเค
เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็อยากจะมาเรียนรู้ทริคแล้วก็เทคนิคต่างๆที่พี่ไมเคิลใช้ในการเปิดเพจ
วันนี้เราจะมาขายความลับกันเนาะ
ใช่ค่ะ เราสองคนขอสมัครเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ไมเคิลนะคะ
โอ้ ยินดีครับยินดีครับ
เท่าที่หนูรู้มาคือพี่เริ่มจากการแบบว่าชอบกินหรือเปล่าคะเลยแบบทำให้มี 13 เพจแล้วตอนนี้
ใช่จริงๆเพจแรกที่ชื่อ StarvingTime อะครับสมัยก่อนตอนรุ่นพี่อะมันจะไม่มีอินเทอร์เน็ตเยอะทุกคนก็ต้องแบบไปซื้อหนังสือ
อืม
แล้วก็อ่านพี่ก็แบบอยากไปหาของกินใช่ป่ะไปดูว่าเอ๊ะหนังสือเล่มไหนที่เราชอบแล้วเราก็แบบไปกินตามแล้วเราก็จะเอากลับมาจดในหนังสือเล่มนั้นแหละว่าเรารู้สึกยังไงกับมันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็พอจดไปจดมาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีที่แบบเก็บมันด้วย
อืม
ก็คือที่บอกว่าพี่แบบเก็บมาเรื่อยๆแบบถ่ายไปเรื่อยๆนี่หนูอยากรู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่คะให้แบบเป็นเพจที่แบบโตขนาดนี้แล้วก็
ครับ โหตอนแรกที่พี่ทำก็ปีแรกก็มีคนตามแค่หลักเกือบหมื่นนะตอนแรกๆปีแรกเออ
ก็ถือว่าเยอะนะ
เออแต่ว่าพอปีสองปีสามพี่ว่ามันอาจจะพอเริ่มมีคนรู้จักเร็วขึ้นก็มีคนตามเป็นหลักล้านแล้วตอนนี้
โอ
โอ้
แล้ว
้ เร็วมากแล้วพี่ทำไงให้แบบอยู่ดีๆฟอลมันขึ้น
มันขึ้นเยอะๆใช่ป่ะแรกๆคือทำตามใจเราเองเพราะแบบเฮ้ยเราชอบเราไปไหนเราก็ทำใช่ป่ะหลังๆพี่เป็นวิศวกรพี่ก็เริ่มแบบดู
อืม
stat ง่ายๆเลยลงอันไหนแล้วคนกดไลค์เยอะๆมันก็จะเริ่มเห็นเอ๊ะแล้วคนกดไลค์เยอะเพราะอะไรดีนะกลุ่มลูกค้าเราเป็นแบบไหนพอเวลาบางทีอย่างสมัยก่อนตอนพี่ลงอย่างเงี้ยลงอะไรก็แล้วแต่ที่แบบมีหมูกรอบ
อืม
มี <laughs> มีแบบปิ้งย่างหรือเป็นบุฟเฟ่อะไรเงี้ยคนมันก็จะแบบกดไลค์เยอะมากเลยพอหลังๆเราก็เริ่มเรียนรู้ใน detail อีกว่าหมูกรอบต้องเป็นแบบไหนจริงๆในปิ้งย่างเขาชอบเพราะอะไรเหมือนพอเราอยู่กับมันเรื่อยๆครับเราก็จะเห็นมันในรูปแบบใหม่ๆแล้วก็ละเอียดขึ้นเรื่อย
ที่พี่บอก 13 เพจใช่ไหมคะคือหนูอยากรู้ว่าเจ้าของคนเดียวแต่ว่าเพจเนี่ยหลากหลายมากหลากหลายสไตล์ทุกอย่างพี่มีวิธีบริหารยังไงคะ
ๆอืม ครับ ทุกวันนี้พี่ก็ไม่ได้ทำคนเดียวทั้ง 13 เพจเนอะ
อืม
อืม
ก็จะมีทีมงานช่วยทำเนอะทีมงานที่แต่ละคนที่เรามาจอยกันใน
อืม
Move อะครับหรือว่าใน StarvingTime เนี่ยเราก็จะเลือกคนที่มี character ตรงกับเพจนั้น
อืม
อย่างสมมุติพี่เปิดเพจกาแฟพี่ก็จะรวมทุกคนที่ชอบกินกาแฟมาช่วยกันทำเพราะบางทีอะคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์อะมันไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวแต่มันแบบเกิดจากการ discuss อย่างเงี้ยวันนี้พี่มาคุยกับลาเต้พี่ก็รู้จักเรื่องนึงพี่มาคุยกับเกรซก็รู้อีกเรื่องนึงในหัวข้อเดียวกันเงี้ยมันก็เกิดการ brainstorm แล้วก็ทำขึ้นมาเรากินปิ้งย่างกินปิ้งย่างกินปิ้งย่างคนแล้วก็ได้3ล้านไปลองแล้ว
โอ
ถ้ากิน
้
โน
คนเดียวมันก็อาจจะได้น้อยกว่า
การที่แบบพี่เปิดเพจ StarvingTime ใช่ไหมคะเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่แบบว่าอ้วนมาก่อนไหม เพราะว่ากินในเพจหรือเปล่า
โอเค ถ้าจะบอกว่าไม่ก็คงไม่เชื่อนะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเป็นส่วนหลักเลยแหละ อย่างบางครั้งพี่ก็จะแบบพยายาม manage เวลาให้เยอะที่สุดใช่ไหม สมมติถ้าวันนี้เราออกไปถ่ายเราก็ต้องถ่ายแบบ 4-5 เทป 6 เทป
อืม
6 เทป แล้วก็บางทีแบบกินแบบ 7-8 ล้านอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้ววันอีกวันหนึ่งเราก็อาจจะแบบเอากลับมาตัดทำคอนเทนต์ใช่ป่ะ
อืม
ดังนั้นพอวันที่เราออกไปกินเยอะอะกินจัดเต็ม แต่วันรุ่งขึ้นอะมันกลายเป็นว่าเราหิวอีกแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเราก็กินเยอะวันนี้แบบกระเพาะเราก็เริ่มขยายแล้ว
อ๋อ
<laughs> ใช่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักเลย
ก็หนูอยากรู้ว่าพี่แบบทำเพจกินแล้วแบบต้องลงถี่ๆแบบสม่ำเสมอใช่ไหมคะพี่เคยรู้สึกแบบเอือมอาหารไหมคะที่แบบต้องกินตลอดเวลา
ถ้าเอาจริงๆเลยนะแบบถ้าเรื่องกินเลยอะพี่ว่าพี่ไม่เบื่อแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่แบบอาจจะไม่ได้อยากทำตลอดเพราะมันเป็นเรื่องงานอะเริ่มรู้สึกแบบไม่อยาก snap before eat แล้วอะไม่อยากถ่ายรูปก่อนกินแล้วอะบางครั้งแบบอยากจะกินทันทีเลยจริงๆคนที่ทำเพจอาหารอะบอกเลยว่าเกือบ
อ๋อ
90% ของทุกคนอะแทบไม่ได้กินอาหารที่ร้อนเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องถ่ายให้เสร็จก่อนเราต้อง prepare เราต้องอะไรก่อนถึงขั้นบางทีที่พี่แบบไปถ่ายอย่างเงี้ยมันไม่ร้อนแล้วพี่แบบต้องขอสั่งใหม่เพราะรู้สึกว่ากำลังจะได้กินอาหารที่ไม่อร่อยทั้งๆที่แบบจริงๆมันอร่อยมากๆ
อืม แล้วพี่มี passion ในการกินขนาดนี้พี่เอามาต่อยอดเป็นแบบธุรกิจของพี่ได้ยังไงคะ
จริงๆพอพี่เปิดเพจใช่ไหมครับมันมีคนตามเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะความโชคดีก็คือแบบเวลาเราไปรีวิวหรือเราลงรูปให้บางร้านที่แบบเราไปกินเองเงี้ยเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยขอบคุณจังเลยแบบที่มาลงให้ร้านเขาขายดีขึ้นมาก
อืม
โอ
แล้วพี่ก็เลยเริ่มแบบว่าเฮ้ยแล้วพี่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาต่อยอดได้อีกไหมหรือเพิ่มอะไรได้อีกหรือเปล่าเงี้ยพี่ก็เลยแบบเข้าไปนั่งคุยกับเขาบางทีหรือบางร้านก็กลายเป็นเพื่อนสนิทในทุกๆวันนี้เลย
้ โอ้
เออสมมติพี่ชอบกินร้าน30ร้านเนี้ยแล้ว30ร้านเนี้ยมันอยู่ไกลกันมากหายากจังเลยพี่ก็มาจัดเป็นอีเวนต์อาหารรวม30ร้านนี้เข้าหาด้วยกันอย่างเงี้ยเออ้พี่ก็บอกว่าเฮ้ยร้านนี้แบบมีคนมากินแล้วเยอะๆอร่อยอร่อยใช่ป่ะพี่ก็แบบมานั่งดูว่าเอ๊ะจริงๆเขาสามารถมี
โอ
Product อะไรที่เราสามารถเข้าไปเซิร์ฟเขาได้อีกบ้างอะไรเงี้ยหรือบางทีหลายๆคนที่แบบอยากจะเอาสินค้าเข้าตามร้านอาหารใช่ไหมเขาก็บอกว่าเฮ้ยฉันเอาไปขายตามร้านอาหารตั้งนานร้านอาหารไม่ยอมซื้อแต่ว่าพอเวลาเพื่อนเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยเราก็ยังอยากไปใช่ป่ะร้านอาหารกับพี่ก็กลายเป็นเพื่อนกันพี่ก็มอบสิ่งดีๆให้ร้านอาหารตัวคนที่มามอบสิ่งดีๆให้ร้านอาหารนะเขาก็สามารถสร้างรายได้ได้อีกเช่นกันแล้วเด็กสมัยนี้ชอบเรื่องอะไรมากสุดเดี๋ยวนี้ยังเรื่องกินอยู่ไหม
ก็ถ้าเป็นวัยรุ่นกินเที่ยวแล้วก็อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอเค แสดงว่าพี่ก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะ
โอ้
เฮ้ย
30ยังแจ๋วค่ะ30ยังแจ๋ว
30ยังเจ็บ
อ่า
เฮ้ยยังใจเย็น
เอ้ยเหลืออีกปีหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้
29ยังแจ๋ว
เออ
เออหนูอยากรู้ว่าทำไงเปิดเพจแล้วถึงจะหาเงินได้สร้างรายได้จากการเปิดเพจจากความสุขของตัวเองค่ะ
ก็เหมือนที่พี่เล่านะรีเพจมีทั้งหมด2ประเภทประเภทแรกก็คืออาจจะเป็นแบบเพจทำเพื่อเป็นสื่อกับเพจประเภทที่2คือเพจเปิดขึ้นมาเพื่อใช้ในการขายของนะครับ
อ่า
ก็ถ้าอย่างของพวกพี่อย่างเงี้ยเป็นเพจที่เป็นสื่อเนี่ยสิ่งที่เราทำอันนึงก็คือต้องทำให้คนดูเยอะๆพอยิ่งคนดูเยอะเท่าไหร่อะครับก็จะมีโอกาสที่จะสามารถออกไปขายของได้มากยิ่งขึ้นพอของพวกพี่อย่างเงี้ยพอพวกพี่ทำเพจปุ๊บมีคนดูเยอะขายของได้มากยิ่งขึ้นก็สามารถเอาไปต่อยอดในการทำ community ต่างๆเหมือนที่บอกจัดอีเวนต์ก็ได้เวลาพอเราจะทำ Product อะไรเข้ามา launch ในเพจอะครับมันก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้ทั้งหมด
โอ
เหมือนส้มมติถ้าลาเต้เปิดเพจขายของชนิดนึงใช่ไหมคะแล้วพอเวลาคนมันตามเยอะๆขายเริ่มได้ดีบางทีลาเต้อาจจะหาสินค้าใหม่มาขายในเพจเดิมแต่ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มลูกค้าเดิมก็ได้อีกดังนั้นกลุ่มลูกค้าเราก็จะได้ไม่เบื่อในการซื้อสินค้าเราซ้ำๆด้วยนึกออกไหม
ก็คือโฟกัสกลุ่มลูกค้าเก่าเป็นหลักแต่เราก็เพิ่ม
ใช่ใช่
Product ให้หลากหลายขึ้น
ถูกเพราะกลุ่มลูกค้าเก่าเราจะรู้จักเขาดีที่สุดอันนั้นนะคือ
อ่า
key สำคัญเลยสมมติถ้า
อืม
อืม
ลาเต้บอกขายเด็กอายุเท่ากันลาเต้ก็จะรู้จักคนเด็กอายุ13ใช่ป่ะอยู่ดีลาเต้บอกว่าจะไปขายคนอายุ30แบบพี่อย่างเงี้ยลาเต้อาจจะไม่รู้จักแล้วว่าพี่ชอบอะไรเริ่มไปขาย50ก็ยิ่งไม่รู้จักดังนั้นเราแบบดังนั้นแต่เรารู้ว่ากลุ่ม3ชอบแบบไหนได้อีกเราก็เอาอย่างอื่นมาเพิ่มยอดขายได้ด้วย
พี่ไมเคิลคะอันนี้แบบอาจจะเป็นคำถามที่
Insight
<laughs> นิดนึงก็เนี่ยอยากจะรู้ว่าพี่เนี่ยเรียนวิศวะมาถูกไหมคะแต่ว่าคือพี่มาทำสายกินเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะมีความ
ครับ
contrast
เออเออเออ
พ่อแม่พี่ว่าไหมคะ
อย่าเรียกว่าว่าแล้วกันเรียกว่าไม่คุยกับพี่เลยแล้วกันตอนแรก
โอ้ เจ็บ
โชคดีคือพี่ทำ StarvingTime ตั้งแต่เรียนมหาลัยเนอะมันก็พอเริ่มเห็น business แต่มันยังไม่เป็น business ดังนั้นตอนที่เรียนจบมันก็ต้องเกิดคำถามว่าเอ้ยเราอยากจะแบบไปสมัครงานในบริษัทที่มั่นคงหรือเราอยากจะแบบออกมาทำตามสิ่งที่เราชอบหรือตามความฝันของเราพอเวลาเราออกมาเสร็จปุ๊บในเดือนแรกอย่างเงี้ยพี่ก็กลับบ้านออกตั้งแต่เช้าเพราะพยายามออกไปหาคอนเทนต์ถ่ายทำรีวิวกลางคืนก็กลับดึกๆเหมือนพ่อแม่ก็ถามว่าแบบวันๆทำอะไรบ้างนอกจากกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่อะพยายามเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าพี่พยายามทำอะไรอยู่ข้อหนึ่งที่พี่คิดว่าพ่อแม่ทุกคนมีเหมือนกันคือไม่ว่ามันจะถูกหรือผิดอะเขาจะชอบหรือไม่ชอบอะแต่เขาแค่อยากรู้ว่าเรากำลังเป็นอะไรหรือทำอะไรอยู่เมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งพี่แบบไม่ยอมบอกเลยเว้ยแบบเหมือนเขายิ่งถามเรายิ่งเดินหนีจนเริ่มเรียนรู้ว่าเอ้ยแต่ถ้าเราพูดก่อนอะเขาก็จะเริ่มเลิกถาม
อืม
แล้วเราก็จะเริ่มมีความสุขได้เริ่มเล่าเขาก็จะเริ่มฟังนะครับแล้วก็พอหลังจากที่พี่ทำได้สักพักนึงจริงๆมันยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่ามันก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่าพี่จะมีโอกาสทำธุรกิจต่อยอดยังไงได้บ้างตอนที่ไปเปิดเงี้ยพ่อแม่ก็ยังไม่ให้พี่ใช้เวลามันสักเกือบ2ปีจนกว่าพ่อแม่จะยอมก็สัก24ประมาณเนี้ย
อืม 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 โห
พ่อแม่ก็เริ่มแบบใจดีแล้ว
ถ้าพูดในเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้โควิดใช่ไหมคะ มันจะมีผลกระทบไหมคะต่อแบบเพจแล้วพี่แบบแก้ยังไงคะ
โอเคจริงๆต้องบอกโควิดทำให้คนอะดูมือถือเยอะขึ้น engagement หรือยอดวิวต่างๆอะมันอาจจะไม่ได้ลดลงจากโควิดจริงๆด้วยสถานการณ์เองรายได้หนึ่งในรายได้ของพี่ก็อาจจะมีผลกระทบเพราะว่าในกลุ่มลูกค้าเองเขาได้รับผลกระทบดังนั้นพอกลุ่มลูกค้าได้รับผลกระทบเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการใช้จ่ายเงินในรูปแบบใหม่อะไรเงี้ยสิ่งที่พี่พยายามทำให้มากที่สุดก็คือพี่เนี่ยไม่ได้หาลูกค้าใหม่แต่พี่พยายามจะคุยกับลูกค้าเก่าให้ได้เยอะที่สุดว่าจริงๆแล้วเราอะสามารถช่วยต่อยอดเขายังไงได้บ้างดังนั้นถ้าโดย
อืม
อืม
ภาพรวมขององค์กรเองอะครับก็อาจจะไม่ได้กระทบมากเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเราปรับตัวแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆลาเต้กับเกรซมาออฟฟิศพี่อย่างเงี้ยก็จะเห็นค่อนข้างเงียบหน่อยเพราะว่าทุกวันนี้เราก็แบบแทบจะ work from home 100%
อ๋อ
เราก็เริ่มแบบใช้เทคโนโลยีเข้ามาเราทำแบบ virtual office ด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนที่แบบพี่ทำเพจใช่ไหมคะจะมีอุปสรรคอะไรหรือว่าปัญหาอะไรที่แบบเกิดขึ้นของพี่ไหม
โหมีทุกวันเลยเมื่อก่อน Facebook แบบให้คนดูเยอะๆเยอะๆใช่ป่ะตอนหลังอยู่ดีๆแบบให้ดูน้อยลงเรื่อยๆหรือว่า
อืม
engagement มัน drop ลงเรื่อยเราก็ต้องเริ่มดูว่าเฮ้ยเราจะสามารถ manage หรือพัฒนายังไงได้บ้างหลายๆคนถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ถึงเปิดเพจเยอะขึ้นเรื่อยๆไม่แบบไม่อยู่ที่เพจเดียวอย่างเงี้ยก็เพราะอัลกอริทึม Facebook ที่พี่เล่าตะกี้แหละ
อืม
ความหมายคือว่าเมื่อก่อนอะเราพยายามแบบจะทำทุกอย่างในเพจเดียวคนมันก็ตามได้ใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้พอคนเห็นแบบคอนเทนต์หลายๆแบบในเพจเดียวเขาก็รู้สึกเขาไม่อยากตามจริงๆแล้วเราควรจะทำแค่คอนเทนต์แบบเดียวนะในแต่ละเพจแล้วถ้าอยากจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆก็เปิดเพจใหม่ๆออกไปเพิ่มอีกคนก็จะได้รู้สึกว่าอยากจะตามทุกวันอยากจะกด
อืม อ๋อ
see first อยากจะกด subscribe
อันนี้หนูขอถามแบบ insight ของหนูก็คือ
ได้เลย
TikTok Social Media ของหนูบางทีแบบมันโดนปิดกั้นนะคะพี่ไมเคิลเคยเจอไหมแล้วก็ทำไงให้มันไม่โดนปิดกั้นนะคะ
ปิดกั้นหมายถึงว่าเราลงแล้วมันได้ engagement น้อยอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
สองอย่างที่เราต้องดูก่อนอันดับแรกคือเราต้องดูว่ามันผิดกฎหรือเปล่าเราแอบขายของเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราขายอยู่อะครับมันเป็นสิ่งที่ Facebook หรือ TikTok บอกว่าห้ามขายอันนี้ก็อาจจะโดนการปิดกั้น
อื
แต่สมมุติถ้าเราอ่านทุกกฎแล้วเพราะว่าเวลาเราอยู่บนแพลตฟอร์มไหนเราอยู่
ม
Facebook เราอยู่ TikTok เราก็ควรจะรู้ว่าเขาห้ามอะไรไม่ห้ามอะไรก่อนเนาะ
อืม
แต่หลังจากที่เรารู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูต่อว่าเอ๊ะแล้วจริงๆกลุ่มลูกค้าที่ชอบอะมันชอบมากน้อยแค่ไหน
หนูขอถามได้ไหมคะพี่ไมเคิลอ่ะย้อนเวลากลับไปเลยเป็น
โอเค
ตอนแบบที่พี่อายุ13ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่คะ
ตอนอายุ13เหรอม.2ใช่ปะ
อืม
ม
มสองม
ใช่ค่ะ
2 ม3ตอนนั้นที่น่าจะเริ่มเล่นเกมออนไลน์นะ
สามค่ะ
เอ้ยเกมเมอร์
<laughs> มันน่าจะเป็นเกมเมอร์อยู่ช่วงนั้นเพิ่งมา
แล้วช่วงนั้นพี่ชอบกินอยู่แล้วหรือเปล่าคะตั้งแต่เด็กๆเลยหรือว่าพี่เพิ่งมาชอบกินตอนเข้ามหาลัยหรือว่า ยังไง
ตอนอายุ13พี่อาจจะตอนสมัยรุ่นพี่เลยนะน่าจะเลือกอะไรกินเองไม่ค่อยได้ตอนนั้น
อ๋อ
<laughs> หมายถึงว่ามันยังเป็นพ่อแม่กินอะไรแล้วก็ไปกินด้วย
อื
อืม
ม
แต่ว่าพี่มาเริ่มชอบกินเลยจริงๆอะตอนมปลายตอนสมัยก่อนพี่เริ่มออกไปเรียนพิเศษได้ด้วยตัวเองขึ้นรถไฟฟ้า
เอ๊ะ
อืม
มันก็จะสามารถเลือกร้านอาหารได้ตัวเองอันนั้นอะเริ่มรู้แล้วว่าชอบเพราะว่าเป็นคนชอบชวนคนอื่นไปกินร้านที่เราอยากกิน
อ๋
อื
<laughs>
ม
อถ้าสมมติว่ามีพี่ไมเคิลตอนอายุ13มานั่งอยู่ตรงนี้พี่อยากบอกอะไร
เออ กับตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่อยากบอกกับตัวเองวันนี้ถ้าพี่อายุ13เนอะพี่ก็อาจจะบอกว่าอยากให้ตัวเองอะรีบหาในสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอเร็วๆเวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่พอชอบอะโฟกัสกับมันจริงๆถ้าพี่13พี่โฟกัสได้พี่ก็อาจจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างทัน14
อืม
15แหละ
อืม
ก็อาจจะแบบมีความโชคดีบางอย่างวันนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่แบบจะบอกกับตัวเองเสมอก็คือถ้าเจออุปสรรคหรือเจอปัญหาอะไรตอนเด็กๆอะให้เลือกทำอันที่ง่ายที่สุดก่อนพอเวลาเราทำแต่ละอย่างที่มันผ่านไปอะครับมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราชนะทีละเกมทีละเกมทีละเกมเพราะบางครั้งแบบพี่รู้สึกว่าพี่พลาดหลายๆครั้งในชีวิตที่เลือกทำสิ่งที่ยากก่อนเพราะรู้สึกว่าท้าทายแต่ว่าตัวเองอะกลับกลายเป็นไม่พร้อมที่จะทำ
อืม ถ้าสมมติว่าพี่ไมเคิลเป็นคนขายสกุชชี่พี่ไมเคิลจะขายยังไงคะรู้จักสกุชชี่ไหมคะ
คือชี่ คือที่มันบีบๆป่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้ก็คือหนูขายให้กับกลุ่มที่เขาเป็นแบบเรียกว่าอะไรเด็กๆอะค่ะเด็กแล้วก็บางคนเขาเป็นผู้ใหญ่ที่สะสมเหมือนกันมีอายุ30
อ๋อ
40ก็เล่นนะคะ
โอ้
แบบเก็บไว้ให้แบบมัน rare ค่ะ
ถ้าพี่เป็นคนขายสกูชี่เหรอ พี่คิดว่าพี่คงแบบเล่าประสบการณ์ให้กับคนฟังหรือสมมติเราไลฟ์ขายอย่างเงี้ยพี่ไปเจอสกูชี่ตัวนี้ได้ยังไงหรือความหายากของมันเป็นแบบไหนทำไมถึงแบบต้องซื้อตอนนี้ความหมายคือปิดท้ายด้วยแบบเฮ้ยตัวเนี้ยมันมีแค่30ตัวในประเทศเท่านั้นนะหรือลายเนี้ยมันแบบกว่าลาเต้จะได้มาลาเต้ต้องแบบเคว้นหาตั้งนานสั่ง
อืม อ๋อ
pre-order ตั้งเยอะใครที่ได้ไปโชคดีมากเลยขนาดลาเต้เองยังเก็บตั้งหลายตัวแบบหมดแล้วหมดเลยนะหรืออะไรเงี้ยทำยังไงก็ได้ให้คนต้องซื้อทันทีเพราะไม่งั้นคนแบบเฮ้ยชอบเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้
อ๋อ
ดังนั้นในไลฟ์เราต้องทำอย่างนั้น
ก็งั้นไหนๆหนูจะถามแล้ว
โอเค
หนูขออนุญาตเรียกว่าคุณครูไมเคิลนะคะ
โอ้คนครู
<laughs> ก็อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ
ได้ครับ
คือหนูไม่ได้มีแบบธุรกิจเหมือนลาเต้แต่ว่าหนูเห็นพี่แล้วแบบ
อืม
inspire มาก หนูก็เลยคิดออกว่าหนูอยากลองทำแบบสัตว์อะค่ะสัตว์เลี้ยงเพจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงพี่ไมเคิลแบบมี
อืม
trick อะไรไหมคะที่จะสร้าง engagement ให้พอแบบสร้างตัวขึ้นมาได้
ปกติเลี้ยงอะไรอยู่ครับตอนนี้
หนูเลี้ยงปอมค่ะสองตัว
อ๋อเลี้ยงปอมสองตัวมีชื่อไหมเอ่ย
เออชิวๆกับชงนมค่ะ
ชิวๆกับชงโนโอเคเป็นหญิงชายใช่ไหมเป็นหญิง
เออหญิงหญิงค่ะ
อ๋อโอเค สิ่งที่พี่จะแนะนำก่อนก็คือทำทุกวันนี้ทุกคนเริ่มมีเพจใช่ไหมสมมติถ้าแบบถ้าพี่ถนัดก็แนะนำให้เปิดเราอาจจะเปิดเพจเราอาจจะเริ่มดูกลับไปดูว่าเฮ้ยชิวชิวกับชงนมใช่ไหมเขาแบบเขามี character แบบไหนเราชอบแต่งตัวให้เขาไหมเราชอบพาเขาไปเที่ยวหรือเปล่าแล้วในอนาคตอ่ะมันอาจจะสามารถต่อยอดได้อีกยกตัวอย่างนะอาจจะแบบขายอาหารสัตว์ที่เป็นผลิตแบรนด์ของเราเองก็ได้หรือว่าเราอาจจะขายของเล่นของมันก็ได้
อืม
โอ
เราอาจจะเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าหมาที่ใหญ่ที่สุดก็ได้ในอนาคต <laughs> ตะกี้บอกว่าชอบกินด้วยใช่ป่ะ อันนี้ไม่มีคนทำเลยนะ พาไปหาร้านรีวิวที่เป็นคาเฟ่ที่หมาเข้าได้ คนก็อาจจะ engage ดีแบบใน TikTok ในอะไรเงี้ยอาจจะ work เลยนะ เพราะว่าแบบมัน
Pet lover
cute จะมันเป็น pet lover ใช่
คนรักสัตว์ก็เยอะมาก
จริงพี่มีคำแนะนำสำหรับใครที่อยากที่จะแบบเริ่มทำเพจ
โอเค
ให้ปังเหมือนพี่ไหมคะ
เลือกทำเพจในสิ่งที่เราชอบ จะขายของก็ได้ จะรีวิวก็ได้ จะอะไรก็ได้ เลือกทำสิ่งที่เราชอบ อย่างน้อยๆมันทำได้นานแน่ๆเนาะ
อืม
อืม
ข้อที่ 2 ก็คือ ไม่ว่าเราจะขายของหรือไม่ขายของอ่ะ หรือเราจะทำรีวิวไม่รีวิว อย่าไปมองว่ามันคือการขาย อยากให้มองว่ามันคือการแชร์ประสบการณ์สำหรับทุกๆคนที่ทำเพจอะครับวันนี้ปัญหาหนึ่งที่ทุกคนมีก็คือคอนเทนต์ดีๆมันมีมากกว่าเวลาที่คนได้ดู
โอ
อื้ ม
เราจึงต้องสร้าง loyalty หรือถ้าพูดภาษาง่ายๆ คือเราต้องสร้างเหมือนแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ของเราให้ได้เยอะ แต่การสร้างแฟนคลับและแฟนพันธุ์แท้คือการสร้างความเชื่อใจ
โอเค หลังจากที่ไปเรียนกับอาจารย์ไมเคิลแล้ว เขาให้ความรู้ใหม่ๆเราเยอะมาก แล้วก็ friendly มากๆ ใช่ไหม
ใช่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเริ่มทำธุรกิจก็พวกเราแนะนำนะคะว่าให้เริ่มจากความรักหรือว่าความชอบหรือว่าสิ่งที่เราเองสนใจแล้วก็ทำจาก passion จริงๆ
แล้วก็อีกอย่างคือนับถือใจอาจารย์มากๆ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยพ่อแม่เขาแบบไม่ได้เชื่อมั่นในสิ่งที่เขากำลังทำนะคะ แต่เขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวเองได้ แล้วก็ทำให้มันสำเร็จ อยากจะฝากไว้ว่า เราควรที่จะกล้าฝันแล้วก็กล้าคิดนะคะ ไม่มีอะไรผิดถูก เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราลงมือทำนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าใครที่อยากจะเจอแขกรับเชิญคนไหน คุณครูคนไหนนะคะ มาสมัครเป็นลูกศิษย์แล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างไว้เลยนะคะทุกคนและเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ อย่าลืมติดตามค่ะ
บ๊ายบาย